มอย่าอายกับสี่สิ่งนี้ หนึ่งเสื้อผ้าเก่าๆเพราะเสื้อผ้าเนี่ยไม่ได้บ่งบอกถึงความสามารถของเรานะ บางคนนั้นแต่งตัวดูหรูหราเลยใช่ไหมแต่สมองนั้นสู้ความคิดของคนที่แต่งตัวเสื้อผ้ามอซอก็ไม่ได้ ความรู้ความคิดสู้คนต่ำต้อยไม่ได้คุณโยม ฉะนั้นเสื้อผ้าเก่าๆเนี่ยสวมใส่ไปเลยไม่ต้องอายเขาถ้าใจเรามันซื่อมือสะอาดสักอย่างไม่ต้องอาย สองอย่าอายว่ามีเพื่อนจน มิตรภาพเนี่ยคุณโยมเขาไม่ได้วัดกันที่ฐานะนะเรามีเพื่อนจนแต่เขาเป็นเพื่อนที่แท้เป็นเพื่อนเป็นมิตรที่ดี ยามเรามีปัญหาก็ให้คำปรึกษาเขาเป็นมิตรที่ดีไม่เคยคิดทรยศหักหลังหรือแทงข้างหลังเราเนี่ยถึงเขาจนก็คบไปเลยเดี๋ยวคุณโยมเรามีเพื่อนจนคบไปเลยคุณโยมเพราะว่าเขานั้นเป็นคนดีมีคุณธรรม สามอย่าไปอายว่าเรานั้นมีพ่อแม่ที่ชรา เพราะความลำบากของพ่อของแม่เรานั้นคุณโยมทำให้เราเนี่ยมีมาได้ถึงทุกวันนี้นะคุณโยม อย่าไปดูถูกพ่อแม่ตัวของเราอย่าไปดูถูกพ่อแม่เรานั้นแก่ชรา บางทีเราทำงานที่ห้างร้านบริษัทใหญ่โตใช่ไหมพ่อแม่จะมาหาเนี่ยไม่อยากให้มาทำไมอายไม่ต้องอายนะบางคนนั้นอายอายเพื่อนอายที่ทำงานไม่ต้องอายคุณโยมเราต้องภูมิใจว่าเรานั้นมีพ่อแม่กับเขานะเนี่ยต้องภูมิใจแม้พ่อแม่เราชราไม่ต้องอาย และข้อที่สี่อย่าอายในการที่เรานั้นใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเพราะความสุขภายในเนี่ยคุณโยมมันไม่ได้ว่าที่วัตถุสิ่งของนะ ไอ้ความเรียบง่ายหรือความพอประมาณเนี่ยเราไม่ต้องไปดูดีดูหรูหรอกอยู่แบบเรียบง่ายเนี่ยคุณโยมสุขที่แท้จริงนั้นคือสุขที่ไม่ใช้วัตถุที่มันเกินความจำเป็นนะสุขที่แท้จริงคือสุขภายในใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายฉะนั้นไม่ต้องอายสี่อย่างอย่าอายว่ามีเสื้อผ้าเก่าๆอย่าอายว่ามีเพื่อนจนอย่าอายว่ามีพ่อแม่แก่ชราอย่าอายว่าใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคุณโยม อย่าไปอายชีวิตจะมีความสุขเจริญพร